สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ วันนี้มาถ่ายโฆษณาครับ ตอนนี้ก็เซต เกี่ยวกับอุปกรณ์ในการที่จะถ่ายเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้าตอนประมาณห้าโมงเย็นจะเข้ามาดูครับ แล้วก็จะมาเซตให้ดูว่าเออเป็นอย่างนี้อย่างนี้ว่าลูกค้าพอใจไหม ถ้าพอใจ ก็ไม่ต้องรื้อครับกลับบ้านได้ แล้วก็วันรุ่งขึ้นค่อยมาถ่ายครับ แต่ถ้าเกิดไม่พอใจก็คือจะต้องรื้อกันใหม่นะเพื่อที่จะให้ลูกค้าพอใจ นะครับ เราไปดูกันนะครับว่าข้างในบรรยากาศของการเซตเพื่อที่จะถ่ายโฆษณาในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เป็นยังไงครับ ตามผมมาเลยครับ ครับ แล้วก็นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับ ในโดมของมหาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับที่ทุกคนกำลังขมักเขม้นขมีขมันนะครับ ที่จะเซตฉากกันขึ้นมาเพื่อที่จะถ่ายโฆษณา อันนั้นเป็นเวทีนะครับ ส่วนของผมนู่นครับข้างบนเห็นไหมฮะ จะเป็นทัดที่ต่อกันยาวเลย เพื่อที่จะเป็นการเอาผูกสลิงนะครับ เพื่อที่จะดึง สินค้าหรือว่าบุคคลนะครับ หรือว่าสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าต้องการนะดึงขึ้นไปข้างบนนะครับ บรรยากาศนะ เห็นไหมครับ โดยรอบนี่แหละครับคือเบื้องหลังของคนทำงานวงการบันเทิงครับ จริงๆแล้วเหนื่อยมากครับ ถ้าไม่ใช่อยู่เบื้องหน้านี่จะเหนื่อยมากนะฮะ ครับ ส่วนข้างหลังผมก็จะเป็น ทางด้านเวทีนะครับ นะครับกำลังทำเวทีกันเพื่อที่จะ เป็นฉากหนึ่งในการโฆษณานะครับ เห็นไหมฮะ ต้องเร่งกันให้เสร็จครับ เพราะมีเวลาแค่วันเดียว นะครับ ส่วนข้างหลังนี่ก็คือเป็นทีมงานส่วนหนึ่งนะครับที่ มานั่งรอลูกค้านะครับ จะสังเกตได้ว่า เหนื่อยมากครับ ดูสภาพแต่ละคนเอาก็แล้วกันนะ นะ เห็นไหมครับ ครับผมวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ